My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว iMac รุ่นปี 2020 จะมาพร้อมกับ Face ID และขอบหน้าจอสุดบาง คล้าย iPad Pro Apple ร่อนการ์ดเชิญ ร่วมงาน WWDC 2020 แบบออนไลน์อย่างเป็นทางการ วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์ให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ iMac รุ่นปี 2020 จะมาพร้อมกับ Face ID และขอบหน้าจอสุดบางคล้าย iPad Pro หลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการ redesign iMac ประจำปี 2020 ที่อาจจะเห็นกันในงาน WWDC นี้ ว่าตัวเครื่องจะถูกออกแบบใหม่ ขอบหน้าจอจะบางลงกว่ารุ่นก่อนๆ ออกแบบให้คล้ายกับ iPad Pro 2018 และ 2020 โดยล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมหลุดออกมาอีกว่า iMac รุ่นใหม่อาจจะเพิ่มระบบความปลอดภัย Face ID แบบเดียวกันกับใน iPhone รุ่นใหม่และ iPad Pro รุ่นใหม่ ผู้ใช้ทวิตเตอร์นักเผยข้อมูลออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า iMac รุ่นใหม่จะรองรับการใช้งาน Face ID จากการขุดเจอไฟล์ P-Read ที่เป็นไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับ Face ID บน Mac OS และน่าจะเป็นครั้งแรกที่ Face ID จะเข้ามาอยู่ในระบบ Mac OS โดยในข้อมูลที่พบเจอจะเห็นได้ว่าเพิ่มการรองรับระบบ TrueDepth Camera เข้ามา ซึ่งค่อนข้างสอดคล้องกับข่าวลือที่ว่าตัวเครื่องจะออกแบบตาม iPad Pro อย่างมาก และทางผู้ใช้ Twitter ยังเจอภาพหลุดการออกแบบของ iMac รุ่นใหม่ใน iOS 14 Leaked Build อีกด้วย เผยให้เห็นดีไซน์ที่ชัดเจนว่าจะมีขอบจอที่บางกลมมน คล้ายกับ iPad Pro และจอ Pro Display XDR และ Face ID อีกไม่กี่วันก็จะเข้าใกล้งาน WWDC 2020 แล้ว ซึ่งเราคาดหวังว่าจะได้เห็น iMac รุ่นใหม่กันในงานนี้ มาคอยติดตามกันนะครับ Apple ร่อนการ์ดเชิญร่วมงาน WWDC 2020 แบบออนไลน์อย่างเป็นทางการ ในที่สุด Apple ก็ประกาศจัดงาน WWDC 2020 หรือ Worldwide Developer Conference 2020 ประจำปีในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับงาน WW 2020 ที่จัดขึ้นล่าสุดนี้นับเป็นปีที่ 31 แล้ว หลังจากที่ Apple ได้ร่อนหมายเชิญสื่อเพื่อร่วมงาน Keynote อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งงานจะมีกำหนดการเริ่มต้น วันแรกในวันที่ 22 มิถุนายน เวลา 10 โมงเช้าตามเวลาในสหรัฐอเมริกา โดยรูปแบบการจัดงานในครั้งนี้ทาง Apple จะจัดงานในรูปแบบของ Virtual Conference จากสถานการณ์โควิด -19 ดังนั้นงานจะไม่มีคนเข้าร่วมสำหรับใครที่สนใจสามารถรับชมได้ฟรีทั่วโลกครับ ด้วยผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดที่เรากำลังพัฒนาอยู่งาน WWDC 2020 จะต้องใหญ่มากแน่ๆ เครก เฟเดริกิ รองประธานอาวุโส ฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple ได้กล่าวว่า ผมหวังว่านักพัฒนาของเราจะได้ทดลองโค้ดใหม่ๆ และโต้ตอบรูปแบบใหม่กับวิศวกรของ Apple ผู้สรรสร้างเทคโนโลยีและเฟรมเวิร์กที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของทุกแพลตฟอร์มของ Apple ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์และ Twitter ยังไงทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว จะจัดทำคลิปให้ติดตามชมและรับฟังกันอีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ